เรื่องห้องปิดไปแล้ว พอดีผมได้ไปเจอรูปเก่าใบหนึ่งแล้วนึกถึงครับ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อปี 2549 สมัยผมยังเรียนบวชอยู่ ผมอยู่ชมรมลูกเสือครับ เป็นชมรมที่มีกิจกรรมเยอะ วันนั้นเป็นวันที่จะต้องเดินทางไปทำกิจกรรมที่ต่างจังหวัด ทุกๆ ปีรถจะออกเช้า แต่ปีนั้นรถออกเย็น โดยจะมีรถบัสกับรถส่วนตัวของรุ่นพี่ที่จบไปแล้วขับตามไปด้วย ผมได้ไปรถของรุ่นพี่ นั่งกันไปกับเพื่อนๆรวมรุ่นพี่ที่ขับเป็น 8 คน จุดมุ่งหมายคือจังหวัดกาญจนบุรีครับระหว่างทางรถคันพวกผมก็คิดกันว่าถึงมืดหน่อยก็ได้ เพราะกิจกรรมเริ่มเช้า เลยพากันแวะปั๊มแวะนั่นนี่ตามทางกันไปเรื่อย มีหลงทางบ้าง ซึ่งรถบัสไปนั้นไปถึงโรงแรมที่หมายก่อนแล้ว คณะกิจกรรมครั้งนี้มีทั้งหมด 48 คน โดยได้จองโรงแรมห้องใหญ่ 6 ห้อง ผมไม่ขอเอ่ยชื่อโรงแรมนะครับ ไม่แน่ใจว่าปัจจุบันจะปิดไปแล้ว หรือยัง เวลาประมาณ 3 ทุ่ม โทรศัพท์ของรุ่นพี่ก็ดังขึ้น พร้อมกับเสียงในสายดังออกมา ถามว่าถึงไหนกันแล้ว ตอนนี้ทุกคนถึงโรงแรมแล้วนะรุ่นพี่ผมก็ตอบกลับไปว่าพักผ่อนกันก่อนเลย พอดีติดฝน และก็ขับลงทางนิดหน่อยกำลังหาทางไป จนสุดท้ายพวกผมก็ไปถึงโรงแรมจนได้ครับ เวลาตอนนั้นก็เกือบ5 ทุ่มแล้ว สภาพโรงแรมนี่คือเก่ามาก มี 5 ชั้น ค่อนข้างกว้าง พวกผมเดินไปที่ล็อบบี้เพื่อแจ้งว่ามากับคณะกิจกรรม พอเสร็จเขาก็นำทางไปที่ห้องพักครับ ห้องพวกผมอยู่ชั้น 5 ด้านในสุดติดกับบันได เข้าไปสภาพห้องข้างในดูสะอาดสะอ้านดี มีกลิ่นหอม เตียงปูตึงเป๊ะ มี 3 เตียง คือ 2 เตียงใหญ่กับ 1 เตียงเล็ก พวกผมก็ทยอยเข้าไปอาบน้ำกัน ส่วนรุ่นพี่คงเพลียเลยหลับไปก่อนที่เตียงเล็ก พอเสร็จก็นอนปิดไฟตามปกติ เอาเตียงใหญ่มาชิดกัน นอนเรียงกัน7 คน คืนนั้นอยู่ๆเพื่อนผมคนที่นอนริมซ้ายสุดก็ร้องโวยวายขึ้นมา พวกผมก็ตื่น ถามว่ามีอะไรเพื่อนคนนั้นมันบอกว่าอยู่ดีอยู่ดีเตียงก็ยุบรุ่นพี่ด้วยความเพลียเลยสั่งว่านอนนอนไม้ยมกอย่าคิดมาก ไม่มีอะไรหรอกพรอนไปได้อีกสักพักเพื่อนคนเดิมก็ร้องอีกครับ บอกว่าเตียงมันยุบจริงๆนะทำเอาทุกคนตื่น รุ่นพี่ก็บอกว่าคิดไปเอง หรือเปล่าเพื่อนผมคนนั้นมันเลยขอเปิดไฟนอน รุ่นพี่ก็เริ่มรำคาญเลยบอกเออเปิดก็เปิดแต่แล้ว แสงไฟมันแยงตาเลยนอนกันไม่หลับ และในตอนนั้นเอง เตียงตรงปลายที่นอนของเพื่อนคนเดิม มันก็ยุบลงไปเหมือนมีคนนั่งครับ คือจังหวะนั้นเห็นกันหมดทั้ง8คน ยุบลงเห็นต่อหน้าเลย เอาละสิ ทีนี้ก็นอนกันไม่หลับกันแล้ว ขณะที่บรรยากาศในห้องเริ่มเงียบ ไม่มีใครพูดอะไร รุ่นพี่ก็ถามขึ้นมาว่าพวกมึงว่าบนเพดานนั่นมันคราบอะไรวะพอจบคำถาม สายตาของทุกคนก็มองไปที่ฝ้าเพดาน และพบว่ามีคราบดำๆเป็นดวงอยู่จริง พวกผมจ้องมองด้วยว่าสายตาที่โฟกัสเจ้าคราบนั่นอยู่ แล้วอยู่ดีอยู่ดีมันก็มีหน้าคนใหญ่ๆพุ่งออกมาจนเกือบจะชนหน้ากัน ก่อนจะหายวับไป ภาพนั้นติดตามาก เป็นผู้ชายผมสั้น หน้าอืดบวม ตาโปนลนเบ้า มีแต่หน้าใหญ่ๆ คือทุกคนเห็นเหมือนกันหมดครับ เท่านั้นล่ะ พร้อมใจกันวิ่งออกจากห้องไปที่หน้าล็อบบี้ทันทีเลย พอไปถึงปรากฏว่าที่ล็อบบี้ไม่มีใครอยู่เลยครับ ทั้งแขก ทั้งพนักงาน ตอนนั้นรุ่นพี่พูดมาคำเดียวว่า ใครจะกลับขึ้นไปนอนที่ห้องก็ไปนะ แต่กูจะรอตรงนี้ยันเช้า สรุปก็ไม่มีใครกล้ากลับไปครับแหงนดูนาฬิกาก็ตี 3กว่าแล้ว อีกเดี๋ยวก็เช้า เลยนอนรอกันตรงนั้น พอรุ่งเช้า พวกผมก็ได้ไปสอบถามกับพนักงานของโรงแรม ซึ่งก็ได้คำตอบที่แทบล้มทั้งยืน คือพนักงานเขาก็ถามพวกผมว่าไปนอนห้องนั้นได้ยังไง ห้องนั้นปิดไปนานแล้ว และถามอีกว่ามาถึงกันกี่โมงพวกผมก็ตอบไปว่า5 ทุ่มเห็นจะได้ พนักงานก็ทำหน้างง และบอกว่า3 ทุ่มครึ่งที่นี่ก็จะไม่รับเช็คอิน พนักงานก็จะไม่อยู่แล้ว พวกผมต่างก็มองหน้ากันคิดว่า แล้วผู้ชายคนที่พาพวกผมไปเปิดห้องนั้นคืออะไรล่ะ จนพวกผมได้ไปถามข้อมูลจากแม่บ้านทำความสะอาดคนหนึ่ง ว่าทำไมห้องนั้นถึงปิด แม่บ้านบอกว่าห้องนั้นน่ะเคยมีผู้ชายพาผู้หญิงบริการ2คนมานอน แล้วผู้ชายเกิดจับได้ว่าผู้หญิง2คนนั้นเป็นมิจฉาชีพ ผู้หญิงทั้งสองเลยร่วมมือกันฆ่าผู้ชายปิดปากชิงทรัพย์แล้วซ่อนศพเอาไว้ที่ฝ้าเพดาน ซึ่งรอยเลือดล้างยังไงก็ไม่ออก ทาสีทับยังไงก็ไม่ติด จนสุดท้ายเลยต้องปิดห้องนั้นเอาไว้พวกผมฟังแค่นั้น พอไปบอกทุกคนในคณะเท่านั้นล่ะ กิจกรรมล้มตีรถกลับกรุงเทพทันทีเลยครับ พอมานึกนึกดูแล้ว ชายคนที่พาพวกผมไปที่ห้องนั้น อาจจะเป็นตนเดียวกันกับใบหน้าที่พุ่งมาให้พวกผมเห็นก็เป็นได้ นึกแล้วก็ยังขนลุกไม่หาย Story by คุณตี นามสมมุติ เรื่องกลิ่นเน่าในคืนนั้น เรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เอง ผมเป็นนักศึกษาใหม่จากต่างจังหวัด เพิ่งย้ายเข้ามาเรียนในกรุงเทพจึงต้องเช่าหอพักอยู่ ผมพักอยู่หอนอกคนเดียว ไม่มี roommate อยู่ไป3 สัปดาห์ ก็ไม่มีรายเกิดขึ้น เหตุการณ์ทุกอย่างเป็นไปตามปกติ เวลาผ่านไป จนต่อมาผมมีแฟน วันหนึ่งแฟนผมมาหา มาค้างที่ห้องด้วย และในคืนนั้นเองที่ผมเจอเรื่องแปลกๆครับ เวลาประมาณตี 2ผมต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะได้ยินเสียงแปลกๆ และได้กลิ่นเหม็นเน่าโชยมา ผมคิดในใจว่าเอาแล้วไงคงจะเจอเข้าแล้วแน่ๆเพราะแต่เด็ก ผมเองก็เป็นคนมีเซนส์พอสมควร ตอนนั้นผมได้แต่หลับตา ไม่กล้ามอง และท่องนะโมตัสสะไปเรื่อยๆจนเผลอหลับไป พอตอนเช้ามา ผมก็ถามแฟนว่าเมื่อคืนตัวเองเจออะไรแปลกๆไหมแฟนผมก็บอกว่าไม่นะ ปกติดี หลับสบายเลยผ่านไปถึงอีกคืนหนึ่ง คืนนี้ผมก็ยังคงได้ยินเสียงแปลกๆพร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าโชยมาเป็นระยะระยะเหมือนเดิม แต่ครั้งนี้ผมรวบรวมความกล้าลุกขึ้นนั่ง และกวาดสายตามองไปรอบห้อง หันซ้ายไม่เจออะไร แต่พอหันไปทางขวาเท่านั้นแหละ ผมตัวนี้สั่นไปหมด คือเห็นเป็นร่างศพผู้หญิงขึ้นอืด หน้าซีดบวมน้ำ ดูน่ากลัวมาก ผมรีบหันหน้ากลับก้มหน้าก้มตาท่องนะโมตัสสะแบบผิดๆถูกๆขนนี่ลุกไปหมด พอตั้งสติได้ ผมหันกลับไปอีกที อ้าวเฮ้ย นี่มันแฟนผมเองนี่นา แล้วเสียงแปลกๆกับกลิ่นเหม็นเน่านั้นก็ดังขึ้นอีกปูดดดแฟนผมหน้าสดแถมนอนตดนั่นเอง ผมนี่ลมแทบจับไม่รู้กินอะไรเข้าไปบ้าง Story by คุณเยศ เรื่องกระทงเซ่นไหว้ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา ผมได้พาแฟนกลับบ้านที่ต่างจังหวัดในภาคอีสาน เราเดินทางจากกรุงเทพแต่เช้าตรู่จนถึงที่หมายในช่วงหัวค่ำด้วยความที่เดินทางมาเหนื่อย พอไปถึงบ้านเราก็กินข้าวกินปลา อาบน้ำเข้านอนเลย เหตุการณ์ก็ดูปกติเหมือนเช่นทุกครั้งที่ผ่านมาจนเช้าวันรุ่งขึ้น ผมตื่นแต่เช้า เก็บข้าวของที่ขนมาจากกรุงเทพ จากนั้นก็มานั่งกินข้าวที่แคร่ไม้ไผ่ใต้ต้นมะม่วงใกล้ๆซึ่งด้านหลังแคร่จะมีบ่อน้ำ และถัดไปอีกหน่อยก็จะเป็นป่าช้าเก่า ซึ่งปัจจุบันมีต้นไม้ขึ้นรกเต็มไปหมด ด้วยความที่ผมเป็นคนไม่กลัวผี จึงไม่ได้คิดอะไร ก็นั่งเล่นตามปกติ หลังจากกินข้าวเสร็จ ผมก็เผลอหลับไปบนแคร่นั้น จังหวะที่กำลังครึ่งหลับครึ่งตื่น จู่ๆผมก็เห็นชายแก่ ผมขาว เคราขาวยาวรุงรัง ไม่ใส่เสื้อ นุ่งโจงกระเบนลายผ้าขาวม้า มาหยุดยืนที่ปลายเท้าของผมพร้อมกับหญิงวัยกลางคน และเด็กผู้หญิง พร้อมกับพูดขึ้นว่าขอน้ำกินหน่อย ตอนนั้นผมขยับตัวไม่ได้ จะเปล่งเสียง เสียงก็ไม่ออก อาการเหมือนโดนผีอำ ผมทำได้แค่กรอกตาไปมาพร้อมกับพูดในใจว่าที่นี่ไม่ใช่บ้านผม ถ้าจะขอต้องไปขอกับแม่แฟนผม ที่กำลังนั่งเย็บผ้าอยู่ไม่ไกลกันมาก หลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามก็เดินไปเลยครับ พอผมได้สติหลุดจากการโดนอำ ผมรีบลุกขึ้นนั่งพร้อมกับมองหาคนสามคนนั้น แต่ก็ไม่เห็นใคร ผมไปเล่าเรื่องนี้ให้แม่แฟนฟัง ซึ่งแม่แฟนผมก็บอกว่าเคยเจอเหมือนกัน เมื่อก่อนตอนนอนอยู่ที่แคร่นั้นเคยฝันเห็นผู้หญิงวัยกลางคนกับเด็กมาขอน้ำกิน ในฝันแม่ก็ให้กิน แล้วพอตื่นมาก็เจอแก้วน้ำเย็นวางอยู่บนแคร่ที่นอนอยู่นั่น ไม่รู้ว่ามาได้ยังไง จากนั้นมาแม่แฟนก็ทำอาหารใส่กระทงไปวางไว้ตรงบริเวณนั้นเสมอ เพราะเข้าใจว่าสิ่งที่เห็นอาจจะเป็นเจ้าที่เจ้าทาง ซึ่งแม่แฟนก็ทำสม่ำเสมอเรื่อยมา จนมีอยู่ช่วงหนึ่งที่บ้านค่อนข้างยุ่งกับการทำงาน จนลืมไม่ได้ทำอาหารใส่กระทงไปวางไว้เหมือนเคย ปรากฏว่าแม่แฟนก็ได้ล้มป่วยลง มีอาการปวดขามาก จากคนที่เดินเหินได้ปกติกลายเป็นปวดจนเดินไม่ไหว ไม่ว่าจะทายา ฉีดยา หาหมอเท่าไหร่อาการก็ไม่ทุเลาลงเลย และหมอก็ไม่สามารถวินิจฉัยถึงสาเหตุที่เกิดขึ้น บอกเพียงว่าโอกาสที่จะต้องตัดขามีสูงมาก ไม่อย่างนั้นอาจเสียชีวิตได้หากปล่อยเอาไว้ สุดท้ายแฟนผมเลยต้องพึ่งไสยศาสตร์ พาแม่ไปหาร่างทรงชื่อดังที่กรุงเทพซึ่งร่างทรงก็บอกกับแม่ทันทีว่ามีวิญญาณตามมาจะเอาชีวิตแม่แฟนได้ฟังก็ตกใจ เลยเล่าเรื่องที่ฝัน และเรื่องที่ทำกระทงอาหารไปวางให้ร่างทรงฟัง ร่างทรงท่านบอกว่านั่นไม่ใช่เจ้าที่เจ้าทางหรอก แต่เป็นพวกสัมภเวสีต่างหาก ห้ามทำแบบนั้นอีก เพราะเมื่อมันได้รับไปแล้ว หากวันใดที่เราลืมให้อาหารพวกเขา พวกเขาจะหิว และจะติดตามเรา ทำร้ายเรา หรือมาเอาชีวิตเราไปด้วย หลังจากพูดเสร็จท่านก็เริ่มพิธีกรรม โดยทำกระทงใส่ข้าวเสก ให้แฟนผมกับพ่อแฟนเอาไปวางไว้ที่ทางสามแพร่งบริเวณใกล้ๆนั้น พร้อมกำชับว่าวางแล้วห้ามหันกลับไปมองโดยเด็ดขาด จากนั้นแฟนกับพ่อแฟนก็รีบทำตามที่ร่างทรงบอก โดยนำไปวางแล้วเดินกลับออกมาอย่างไว แต่ระหว่างที่หันกลับออกมานั้น ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังกินกระทงข้าวที่เพิ่งนำไปวาง ทั้งทั้งที่บริเวณนั้นไม่มีทั้งสัตว์หรือคนผ่านไปมาเลย แฟนกับพ่อแฟนได้ยินแบบนั้น ก็กึ่งเดินกึ่งวิ่งรีบกลับเข้าบ้านร่างทรงทันทีเลยครับ จากนั้นก็ทำพิธีเรียกวิญญาณสัมภเวสีลงหม้อ โดยท่านก็บริกรรมคาถาพร้อมกับใช้ผ้าแดงปิดปากหม้อเพื่อให้นำไปทวงลงคลอง ซึ่งตอนไปทวงน้ำนี่แหละครับ แฟนผมเล่าให้ฟังว่าหม้อดินเผาขนาดใบไม้ใหญ่มาก และตอนทวงก็ยืนอยู่บนสะพานที่ไม่สูงนัก แต่เสียงที่ได้ยินตอนหม้อกระทบกับผิวน้ำนี่สิ มันดังอย่างกับเสียงคนตัวใหญ่ๆกระโดดลงไปในน้ำยังไงอย่างนั้นเลย หลังจากทำพิธีเสร็จก็พาแม่กลับบ้านพร้อมกับความหวังว่าแม่จะหายจากอาการปวดขา ซึ่งปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นาน อาการของแม่แฟนก็ดีขึ้นเรื่อยๆ จากที่มีอาการปวดขามาก ปวดจนนอนไม่หลับ ทนไม่ไหวจะขาดใจ ก็หายเป็นปลิดทิ้งเสียเฉยๆ กลับมาเดินเหินได้ตามปกติจนทุกวันนี้ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก่อนที่ผมจะฝันสักประมาณ 3 ปีได้ครับ และนับตั้งแต่วันที่ผมรู้เรื่องนี้ ผมก็ไม่กล้าไปนอนที่แคร่ไม้ไผ่นั้นอีกเลย โปรดใช้วิจารณญาณในการอ่าน ส่วนผมเชื่อครับ และก็ไม่อยากลบหลู่ด้วย Story by คุณลีฟ ประสบการณ์สยองขวัญชาร์พิสทอรี่ป่า เล่าโดย คุณเค เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ป่าแห่งหนึ่ง ในจังหวัดตาก ซึ่งเป็นดอยที่เดินยาก มีระยะทางไกล และก็ชันเป็นระดับต้นๆของประเทศ คนเดินป่าอาจจะรู้จักในฉายาภูเขาสีทองของจังหวัดตาก เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นเมื่อตอนปลายปีที่แล้ว โดยปกติแล้ว คุณเคเป็นคนที่ชอบเดินป่า แล้วดอยที่เกิดเหตุแห่งนี้ คุณเคก็เคยเดินขึ้นมาแล้ว แต่ว่าครั้งแรก คุณเคไม่ได้ตื่นขึ้นมาดูทะเลหมอกตอนเช้า จึงได้กลับมายังที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ก่อนหน้าที่จะออกเดินทาง คุณเคก็ได้ออกปากชวนเพื่อนๆที่เคยเดินป่าด้วยกัน แต่ว่าไม่มีเพื่อนคนไหน สามารถไปด้วยได้เลย เนื่องจากครั้งนี้ คุณเคออกเดินทางในวันธรรมดา เพื่อนๆนั้นลางานไม่ได้ คุณเคตั้งใจเอาไว้ว่าจะเดินทางตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพุธ ช่วงใกล้ๆกับวันออกพรรษา ด้วยความที่คุณเคนั้นเป็นคนชอบเดินป่ามาก ประจวบเหมาะกับงานที่ทำมาก็เหน็ดเหนื่อย และได้วันหยุดในวันธรรมดา จึงตัดสินใจเดินทางเพียงลำพังคนเดียว ในช่วงบ่ายของวันอาทิตย์ คุณเคก็นั่งรถตู้เข้ากรุงเทพ แล้วก็ต่อรถไปยังจังหวัดตากเพื่อเดินป่า คุณเคถึงจังหวัดตากช่วงเช้ามืดวันจันทร์ ประมาณสักตี 4กว่าๆหลังจากนั้นก็กำลังมองหาดเพื่อที่จะเหมาไปที่อบตติดต่อเพื่อขอเช่ารถ เพื่อไปส่งที่ตีนเขา และก็รวมไปถึงลูกหาบที่จะเอาไว้ช่วยขนของอีกด้วย ในระหว่างที่กำลังมองหาดอยู่นั้น ก็มีพ่อค้าคนหนึ่งที่ขับรถกระบะมาจอดเทียบ แล้วก็ถามกับคุณเคว่าจะไปไหนเหรอน้อง คุณเคตอบกลับไปจะไปอบตเพื่อไปขึ้นดอยครับพี่พ่อค้าได้ยินแบบนั้นก็พูดว่าไปกับพี่ก็ได้น้อง พี่จะไปทำบุญที่บ้านพอดี อยู่ไม่ห่างกัน เดี๋ยวแวะส่งให้ถึงตีนเขาเลย คุณเคได้ยินแบบนั้นก็นึกดีใจ ที่จะได้ไม่ต้องเสียค่ารถ พอถึงที่หมายก็มีร้านข้าวร้านหนึ่งที่คุณเคจะแวะก่อนเดินป่า ตอนนั้นเวลาประมาณเกือบ7 โมงเช้าแล้ว คุณเคกับพ่อค้ารถกระบะคันนั้นก็ลงไปสั่งข้าวทานอยู่ด้วยกัน หลังจากนั้นพ่อค้าก็แยกตัวไป คุณเคก็จึงนั่งทานต่อ และก็สั่งข้าวกล่องเผื่อขึ้นไปทานระหว่างทางในช่วงเที่ยงด้วย เนื่องจากระยะทางที่ต้องเดินทั้งหมดประมาณสัก 9 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 6-7 ชั่วโมง คนที่เคยเดินป่าจะรู้ตัวดีกว่า ต้องเตรียมอุปกรณ์อะไรบ้าง ปกติแล้ว ทุกครั้งที่มาเดินป่า คุณเคจะมีพระท้าวเวสสุวรรณห้อยติดตัวมาด้วย แต่ว่าครั้งนี้คุณเคลืมพกมา หลังจากคุณเคพักทานข้าวเสร็จ ระหว่างที่กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้าเตรียมอุปกรณ์อยู่นั้นก็นึกขึ้นมาได้ว่า คุณเคยังไม่ได้แวะไปที่อบตก็เลยติดต่อลูกหาบไม่ได้ ลูกหาบนั้นนอกจากช่วยขนของแล้ว ยังรู้จักเส้นทาง สามารถนำทางให้ได้ เป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ควรลืม คุณเคไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยลองถามกับแม่ค้าร้านขายข้าวว่าป้าครับ แถวแถวนี้ผมพอจะหาคนนำทาง หรือว่าลูกหาบได้ที่ไหนครับป้าเจ้าของร้านตอบกลับอ้าวแล้วหนุ่มเคยมาที่นี่แล้ว หรือยัง คุณเคตอบกลับไปว่าเคยมาแล้วครับ เมื่อปีที่แล้วป้าจึงพูดว่าถ้าเกิดเคยมาแล้ว แค่เดินทางที่เป็นรอยธงเดิน แค่นั้นก็ถึงยอดแล้วรอยทางเดินที่ว่าก็คือ รอยเดินเท้าที่เดินซ้ำๆจนเป็นเส้นทาง คุณเคได้ยินแบบนั้นก็คิดในใจว่าตัวเองจะไปได้ หรือจะหลงทางไหม ครั้งนี้เดินทางคนเดียวซะด้วย ไม่ได้มีเพื่อนมาเหมือนปีที่แล้ว แต่คิดไปคิดมาก็ตัดสินใจได้ว่าเอาวะ ลองดูน่าจะไปได้ ปีที่แล้วก็เคยเดินขึ้นไปแล้ว คุณเคจึงเริ่มเดินขึ้นเขา เวลาประมาณสัก8:30 เนื่องจากดูเวลาจากร้านข้าว ก็เดินขึ้นไปเรื่อยๆพร้อมกับใจที่รู้สึกว่าไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ เนื่องจากเดินทางคนเดียว และเป้รวมไปถึงถุงนอน เต็นท์หม้อสนาม ก็เริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากไม่มีลูกหาบช่วย ระหว่างทางที่เดินขึ้นเขานั้น ก็เดินบ้าง หยุดพักบ้าง ถ่ายรูปไปเรื่อย คุณเคก้มหน้าก้มตาเดินไปตามรอยทางเดินที่หญ้านั้นล้มเป็นทาง จนถึงลำธารน้ำจุดที่พักทานข้าว คุณเคจึงนั่งลงทานข้าวไปด้วย นั่งมองนู่นมองนี่ไป และก็คิดว่าทำไมไม่มีใครเดินตามขึ้นมาเลย ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยว ลูกหาบหรือว่าชาวบ้าน พวกหาของป่าอะไรสระเอที่ยกนี้ ก็ได้แต่บ่นอยู่คนเดียว เกิดอาการเหงา หลังจากทานข้าว เตรียมกรอกน้ำเรียบร้อย ก็ออกเดินทางต่อ ผ่านไปได้ประมาณครึ่งทางแล้ว เวลาตอนนั้นก็เลยเที่ยงไปแล้วด้วย เดินต่อไปสักพักหนึ่ง เกินครึ่งทางแล้ว คุณเคจึงนั่งลงพัก หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูป นั่งเอาหลังพิงกับต้นไม้ ด้วยความเงียบของป่า รวมไปถึงการอยู่คนเดียว คุณเคจึงแอบงีบไปนิดนึง เนื่องจากเพลีย เพราะเดินทางแบกของก็เยอะ คุณเคนั่งงีบอยู่ใต้ต้นไม้ประมาณสัก5 ถึง 10 นาทีได้ ก็ลุกขึ้น แล้วก็รีบเดินทางต่อ ต้องการไปให้ถึงจุดกางเต็นท์ก่อนมืด ลุกขึ้นเดินต่อไปได้ประมาณสัก1 กิโลเมตร จู่ๆฟ้าที่สว่างจ้า ก็เริ่มครึ้ม พอเงยหน้าขึ้นมองดีๆ ไม่ใช่เมฆฝน ไม่ใช่ร่มไม้ เป็นเพียงแค่เมฆนั้นเยอะ จนบังพระอาทิตย์หายไป คุณเคก้มหน้าก้มตาเดินต่อไป จนกระทั่งเจอทางแยก คุณเคเริ่มไม่แน่ใจว่าเมื่อปีที่แล้วเลี้ยงไปทางไหน ซ้าย หรือว่าขวา ในใจก็คิดจะหลงทางไหมเนี่ย คุณเคพยายามนึกถึงเหตุการณ์เมื่อปีที่ผ่านมา ตอนที่มากับเพื่อน ก็นึกออกว่าเพื่อนเคยพูดว่าตอนที่ใกล้ๆจะถึงยอดเขานั้นจะมีทางแยก ให้เลี้ยวซ้าย แต่ว่าตอนนั้นคุณเคก็จำไม่ได้แม่นยำอะไรนะ จึงตัดสินใจเดินไปทางแยกซ้ายมือ เดินไปเรื่อยๆชมวิวไปด้วย จนกระทั่งสามารถเดินไปถึงจุดกางเต็นท์ได้จริงๆ เวลานั้นเกือบ4 โมงเย็นแล้ว ก็รีบกางเต็นท์เตรียมเสบียง แล้วก็เริ่มตั้งหม้อต้มบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ท้องฟ้านั้นก็เริ่มมืดลงเรื่อยๆตั้งแต่ตีนเขาเป็นต้นมา คุณเคอยู่เพียงลำพังมาก็หลายชั่วโมงแล้ว แต่ก็เหมือนฟ้ามาโปรด จู่ๆก็มีคนเดินขึ้นมาถึงจุดกางเต็นท์เป็นชายสองหญิงสอง คุณเคมองเห็นแบบนั้น ก็รู้สึกดีใจมาก รีบตะโกนถามว่ากินด้วยกันไหมพี่ คนกลุ่มนั้นยิ้มกลับมาให้คุณเค คุณเคจึงถามต่อไปว่ามาจากไหนกันครับพี่ผู้หญิงคนหนึ่งในกลุ่มก็ตอบกลับมาว่ามาจากกรุงเทพจ้าแล้วพี่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่าน้องมาคนเดียวเหรอ ไม่กลัวผีหรือไง คุณเคโดนถามแบบนั้นก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาเล็กๆ แต่ก็ยังพูดติดตลกกลับไปว่าก็กลัวเหมือนกันพี่ แต่ว่ากลัวหลงทางมากกว่ากลัวผีแล้วก็หัวเราะกันเบาๆคุณเคเริ่มรู้สึกว่าคนกลุ่มนี้นั้น ถามคำตอบคำไม่ค่อยยิ้มแย้มมากนัก คุณเคจึงลุกขึ้นไปช่วยทั้งสี่คนนั้นกางเต็นท์จนเสร็จแล้วก็กลับไปนั่งทานอาหารของตัวเอง ตอนนั้นฟ้าก็มืดมากแล้ว หลังจากทำธุระส่วนตัวเสร็จก็เอาตะเกียงออกมาแขวนไว้ที่หน้าเต็นท์ปรับไว้ไม่ค่อยสว่างมาก กลัวจะเกรงใจเต็นท์ข้างๆ พอดีเพิ่งสังเกตได้ว่าน้ำเปล่าของตัวเองนั้นหมด น้ำบริเวณนั้นเป็นน้ำขัง ต้องเอามาต้มก่อนจะดื่ม แต่ว่าเคอยากนอนแล้ว จึงตัดสินใจลุกไปที่เต็นท์ข้างๆถามกับพวกพี่กลุ่มนั้นว่าพี่ครับ น้ำผมหมด ขอน้ำสักขวดได้ไหมครับ พี่กลุ่มนั้นก็เดินไปหยิบมาให้หนึ่งขวด โดยที่ไม่ได้พูดอะไร คุณเครับมาแล้วก็กล่าวขอบคุณ ในระหว่างที่กำลังหันหลังจะเดินกลับเต็นท์ตัวเอง พี่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็พูดขึ้นมาว่าน้อง พรุ่งนี้รีบกลับหรือเปล่า ถ้าเกิดไปรีบ ก็ควรต้องรีบนะ ก่อนที่พระอาทิตย์ส่องแสงสว่างขึ้นเต็มดวง ควรรีบกลับ คุณเคได้ยินพี่พูดแบบนั้น ก็ตอบไปว่าครับพี่พร้อมยิ้มให้ แล้วก็เดินกลับไปนอนที่เต็นท์ตัวเอง พอเข้าไปที่เต็นท์มุดตัวเข้าสู่ถุงนอนได้ ก็เริ่มง่วง นึกขึ้นมาได้ว่า ครั้งนี้ไม่ได้ห้อยท้าวเวสสุวรรณมาด้วย จึงเริ่มสวดมนต์แผ่เมตตา ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา ระหว่างนั้นคุณเคก็ได้ยินเสียงเดินอยู่รอบเต็นท์เต็มไปหมดในใจก็คิดว่าน่าจะเป็นพวกที่เต็นท์ข้างๆนั่นแหละอาจเดินไปล้างตัวที่ลำธารเนื่องจากลำธารนั้นตั้งอยู่หลังเต็นท์ของคุณเคนั่นเองระหว่างที่คุณเคกำลังแผ่เมตตาอยู่นั้นก็มีเสียงคนคุยกันแต่ว่าฟังไม่รู้เรื่องจับศัพท์ไม่ได้หลังจากแผ่เมตตาเสร็จแล้วคุณเคก็เตรียมตัวนอนพลิกตัวนอนอยู่ในท่าตะแคงขวาสักพักหนึ่งก็รู้สึกเหมือนกับมีไรผมมาแตะที่ปลายจมูกลากไปทางด้านหูซ้ายเบาๆในใจคิดว่างานเข้าแล้วยุงเข้ามาในเต็นท์แน่นอนเสี้ยววินาทีที่คิดแบบนั้นสัมผัสเหมือนกับไรผมมาโดนที่หูอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วเบาช้าๆที่ข้างหูว่าขอบุญด้วยคนลักษณะการพูดนั้นเป็นภาษาเหนือคุณเคขนลุกไปทั้งตัวนอนนิ่งไม่กล้าขยับแล้วรวบรวมสติเริ่มสวดมนต์แผ่เมตตาอีกครั้งหนึ่งในใจอธิษฐานให้กับสัมภเวสีที่อยู่บริเวณนี้ด้วยทุกอย่างเงียบลงเวลาผ่านไปครู่ใหญ่คุณเคเริ่มเคลิ้มพร้อมที่จะหลับนอนท่าตะแคงขวาอยู่นานเริ่มจะเมื่อยจึงพลิกตัวกลับมานอนหงายระหว่างนั้นเผลอลืมตาขึ้นมามองสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าของคุณเคก็คือมีชายคนหนึ่งนั่งกอดเข่าคุดคู้จ้องมองคุณเคอยู่บริเวณมุมเต็นท์ตรงช่วงปลายเท้าของคุณเคพอดีลักษณะที่เห็นเป็นรูปร่างมนุษย์ผู้ชายสีดำมืดไปทั้งตัวเห็นจากแสงที่ตะเกียงด้านนอกส่องเข้ามาลางอไม้ยามกชายปริศนาคนนั้นพอเห็นคุณเคลืมตาขึ้นมาแวบหนึ่งเขาก็รีบพูดสวนกลับมาทันทีด้วยน้ำเสียงเหมือนเดิมก็คือขอบใจขนาดแล้วชายคนนั้นก็ยิ้มให้คุณเคเอะใจมากรีบหลับตาลงเอาถุงนอนปิดที่ตาแล้วก็นอนตัวสั่นคิดถึงท้าวเวสสุวรรณร้องขอท่านให้ช่วยลูกช้างด้วยจนเผลอหลับไปกระทั่งเช้าวันต่อมาคุณเคตื่นขึ้นมาก็รีบวิ่งออกไปนอกเต็นท์เห็นแสงสว่างก็คิดจะไปที่จุดชมวิวต้องการดูหมอกรับกับบรรยากาศยามเช้าคุณเคมอุ้งไม่เห็นเต็นท์อีกสองหลังของพี่ๆสี่คนที่กางอยู่ไม่ไกลตอนนี้หายไปแล้วใจก็คิดว่าพี่พวกนั้นคงรีบเก็บเต็นท์เพื่อไปจุดชมวิวพอดูวิวเสร็จคงลงเขาไปเลยคุณเครีบเดินไปที่จุดชมวิวก็ไม่เห็นใครอื่นใดทั้งสิ้นไม่เจอพี่สี่คนนั้นแต่ตอนนั้นคุณเคไม่คิดอะไรเรื่องสิ่งที่อยู่เบื้องหน้านั้นบรรยากาศมันสวยงามมากคุณเคดื่มด่ำกับบรรยากาศอันงดงามอยู่บริเวณนั้นพักใหญ่ๆหลังจากนั้นจึงเดินกลับไปที่เต็นท์ของตัวเองต้มน้ำดื่มกาแฟแล้วก็เก็บข้าวของเตรียมตัวลงเขาระหว่างนั้นคำพูดของพี่หนึ่งในสี่คนก็แวบเข้ามาในหัวของคุณเคอีกครั้งหนึ่งว่าทำไมต้องให้คุณเคกลับก่อนเห็นพระอาทิตย์ขึ้นเต็มดวงระหว่างนั้นก็เก็บของไปดื่มกาแฟไปจนกระทั่งพระอาทิตย์เริ่มขึ้นจนเต็มดวงคุณเคเก็บเต็นท์แล้วก็เริ่มเดินลงเขาคุณเคค่อยๆเดินกลับทางเดิมทางที่เดินขึ้นมาแต่ปรากฏว่าไม่มีทางที่จะเดินกลับลงไปได้ไม่มีทางเท้าไม่มีทางคนเดินทางเดินอื่นก็ไม่มีตอนนั้นได้แต่คิดว่าหลงทางแล้วแน่นอนต้องหลงป่าแน่ๆแต่ก็ยังคงเดินมุ่งหน้าไปอีกสัก200-300 เมตรพยายามมองหาทางที่คุ้นตาระหว่างนั้นก็เริ่มกลัวจึงยกมือขึ้นไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าท่านเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทางผีสางนางไม้โปรดช่วยลูกช้างออกจากป่าแห่งนี้ที่ลูกหลงทางอยู่ทันใดนั้นท้องฟ้าก็มีเมฆบังพระอาทิตย์เหมือนกับตอนขามาท้องฟ้านั้นเริ่มมืดครึ้มจากเมฆที่เยอะมากบังพระอาทิตย์คุณเคตัดสินใจจะเดินกลับไปที่จุดกลางเต็นท์เพื่อรอความช่วยเหลือจะดีกว่าเพียงแค่คุณเคหันหลังจะเดินกลับไปที่จุดเดิมนั้นก็ได้ยินเสียงเรียกเสียงหนึ่งดังขึ้นไอ้หนุ่มมาทำอะไรที่นี่มาได้ยังไง คุณเคหันหลังกลับไปมองเป็นคุณลุงคนหนึ่งลักษณะเหมือนกับคนหาของป่าคุณเคดีใจมากรีบบอกกับลุงแปลกหน้าว่าผมหลงทางครับจะหาทางลงเขาแต่หาไม่เจอลุงได้ฟังแบบนั้นก็หัวเราะแล้วก็บอกกับคุณเคว่าเราตามด้วยภาษาท้องถิ่นอะไรสักอย่างที่คุณเคฟังไม่ออกแล้วจบคำว่าไงเนื้อแล้วหัวเราะดังลั่นลุงบอกให้เดินตามมาจะพาลงเขาเองก็เดินคุยกันไปเรื่อยไม่น่าจะเกิน20นาทีคุณเคก็กลับมาถึงบริเวณทางแยกตอนขาขึ้นมานั่นเองขาลงมาแป๊บเดียวแต่ตอนขามานั้นจากทางแยกขึ้นไปอีกเป็นชั่วโมงแล้วลุงแปลกหน้าก็พูดขึ้นมาว่าส่งถึงแค่นี้นะมีทางสระเอ เรื่องคนเล่นของตอน1/2สมัยที่ผมยังเด็กจำได้ว่าเรามมาจุดหนึ่งมั้งครับครอบครัวผมมีกันอยู่4คนมีผมแม่พี่สาวและน้องสาวแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงที่ยายผมเสียแต่ยายได้ทำพินัยกรรมไว้โดยยกที่ดินให้แม่ผมแปลงหนึ่งส่วนสมบัติอื่นๆก็แบ่งๆให้ป้าให้น้าไปเรื่องมันเกิดตอนที่แม่ผมขายที่ดินแปลงนั้นได้ครับแม่ได้เงินมาจำนวนหนึ่งแล้วป้าผมแกมาขอครึ่งหนึ่งทั้งที่ป้าแกไม่มีส่วนในที่ดินนี้เลยแต่แม่ผมก็แบ่งให้นะแต่ก็ไม่ถึงครึ่งตามที่ป้าขอทำให้ป้าแกไม่พอใจถึงกับขู่อาฆาตไว้ว่าครอบครัวมึงจะต้องอยู่ไม่เป็นสุขคอยดูแล้วกันแล้วป้าแกก็หายหน้าหายตาไปเลยจนเวลาผ่านไปหลายเดือนทุกคนรวมถึงผมต่างลืมเรื่องที่ป้าขู่อาฆาตไปเสียสนิทและแล้วเหตุการณ์แปลกๆก็เริ่มเกิดขึ้นกับครอบครัวผมคืนหนึ่งที่พวกเรานอนหลับกันอยู่ซึ่งตอนเด็กพวกเราสามพี่น้องจะมานอนรวมกันในห้องแม่เพราะเป็นห้องใหญ่มีเตียงใหญ่ขณะที่ผมกำลังเคลิ้มเคลิ้มจะหลับก็ได้ยินเสียงคนบิดลูกบิดประตูห้องสระแอโกโกเหมือนพยายามจะเปิดเข้ามาแต่ติดล็อกผมเงี่ยหูฟังอยู่พักหนึ่งแต่เสียงนั้นก็ยังดังต่อเนื่องผมเอื้อมมือไปจับแขนพี่สาวเพื่อจะปลุกแต่พี่สาวผมรู้สึกตัวก่อนแล้วพี่ทำเสียงชู่ววเบาๆไม่ให้ผมส่งเสียงดังแล้วก็นอนฟังต่อไปจนสักพักใหญ่ๆเสียงนั้นก็เงียบไปพวกเราก็หลับตามไปด้วยพอเช้าผมกับพี่สาวก็เล่าให้แม่ฟังแต่แม่ไม่เชื่อครับบอกว่าหูฝาดคิดมากไปเองทีนี้ในคืนที่สองขณะที่พวกเรากำลังนั่งดูทีวีกันอยู่ในห้องนอนเสียงลูกบิดประตูห้องก็ดังขึ้นอีกเหมือนเมื่อคืนเป๊ะเลยคราวนี้แม่ผมเชื่อสนิทเลยว่าผมไม่ได้หูฝาดแม่ผมลุกจากเตียงจะไปเปิดดูผมกับพี่สาวก็ห้ามไว้เพราะกลัวว่าอาจจะเป็นโจรหรือขโมยเดี๋ยวจะโดนทำร้ายเอาแม่เลยรีบปิดโทรทัศน์ปิดไฟแล้วให้พวกเราเข้านอนทันทีตอนเช้าพวกเราก็มานั่งวิเคราะห์กันว่าเสียงนั้นมันคืออะไรจะว่าโจรขโมยอย่างน้อยมันก็ต้องมีรอยมือรอยเท้าอะไรบ้างแต่บ้านก็ยังล็อกแน่นหนาไม่มีร่องรอยงัดแงะอะไรเลยหน้าต่างประตูทุกบานปิดสนิทหมดขนาดหมาแมวยังเข้ามาไม่ได้เลยแถมมีเหล็กดัดอีกชั้นด้วยแม่ผมเริ่มมีสีหน้ากังวลอย่างเห็นได้ชัดและสั่งพวกเราว่าก่อนนอนให้สวดมนต์เจออะไรก็อย่าไปทักไปตอบทั้งสิ้นกลางดึกคืนต่อมาผมก็ได้ยินอีกแล้วครับทีนี้ลุกขึ้นมาพร้อมกันหมดเลยมองหน้ากันแบบงงๆว่าเสียงอะไรวะในตอนนั้นคือมันโมโหมากมันบกวนได้ทุกคืนไม่ได้หลับได้นอนผมจำได้ว่าในห้องมีมีดดาบยาวๆเก่าๆของพ่ออยู่ผมเลยหยิบมาไว้กับตัวแล้วเดินไปจะเปิดประตูไปดูให้รู้ๆไปเลยว่ามันคืออะไรพี่สาวพยายามดึงผมไม่ให้ไปแต่ผมรำคาญแล้วไง มันอะไรกันนักหนามาบิดลูกบิดอยู่ได้ทุกคืนขณะที่เสียงลูกบิดยังดังสระแอโกกโกกตรงหน้าผมผมก็เปิดประตูออกไปทันทีแต่ปรากฏว่ามันไม่มีอะไรอยู่ที่หน้าห้องเลยนะสิครับถ้าเป็นโจรหรือแมวแอบเข้ามาผมก็ต้องเห็นทางซ้ายมือเป็นบันไดทางลงชั้นหนึ่งขวามือเป็นบันไดทางขึ้นชั้น3แต่ไม่มีเสียงวิ่งขึ้นหรือลงบันไดเลยทุกอย่างเงียบสนิทมันคงไม่มีอะไรในโลกนี้ที่จะหนีได้ไวขนาดนั้นผมเริ่มประสาทเสียรีบปิดประตูล็อกแล้วกระโดดขึ้นเตียงเลยครับไม่มีใครถามหรือพูดอะไรกันเลยในคืนนั้นมันเป็นคืนที่อึดอัดที่สุดในชีวิตผมเลยก็ว่าได้หลังจากคืนนั้นเหตุการณ์แปลกๆก็เกิดขึ้นรัวๆติดๆกันมีอยู่วันหนึ่งแฟนพี่สาวมาเที่ยวที่บ้านซื้อของมากินก็นั่งล้อมวงกินกันคุยกันไปเพลินๆอยู่ดีอยู่ดีก็ได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ฮือฮือไม้ยมกไม้ยมกคือผมได้ยินก่อนแล้วบอกให้ทุกคนเงียบแล้วลองตั้งใจฟังดูน้องสาวได้ยินเป็นคนต่อมาแล้วก็พี่สาวแม่ตามลำดับผมพยายามคิดในแง่ดีว่าอาจจะเป็นเสียงโทรทัศน์จากบ้านอื่นหรือเปล่าก็พยายามช่วยกันฟังแต่มันไม่ใช่ครับเสียงมันดังอยู่ในบ้านนี่แหละพวกเราหยุดกินและพยายามแยกย้ายกันไปตามหาต้นเสียงเดินเข้าหลังบ้านหน้าบ้านแต่แล้วแฟนพี่สาวก็ตะโกนบอกว่านี่ได้ยินตรงนี้ชัดมากพวกเราก็เดินไปดูลืมบอกไปว่าแฟนพี่สาวคนนี้เขามีเซนส์ในเรื่องพวกนี้ครับแฟนพี่สาวนั่งลงอยู่ที่ตรงหัวบันไดทางขึ้นชั้นลอยแล้วหลับตาอยู่พักหนึ่งเสียงร้องไห้ทุกคนก็ยังคงได้ยินอยู่แถมตรงนี้ชัดเจนมากคือลองนึกภาพว่ามีเสียงคนร้องไห้ดังอยู่ตรงนี้แต่กลับไม่เห็นใครผมนี่ขนลุกเลยครับตอนนั้นน้องสาวเข้าไปกอดแม่แน่นแล้วสัก5 นาทีได้แฟนพี่สาวก็ลืมตาขึ้นมาเขาบอกว่าสงสัยว่าจะมีสิ่งไม่ดีอยู่ในบ้านแม่แล้วล่ะแล้วเขาก็เดินไปหยิบไม้กวาดมาแล้วกวาดตรงบริเวณบันไดปากก็พูดว่ามาทางไหนไปทางนั้นถ้ายังไม่ไปเดี๋ยวจะแช่งแล้วนะเชื่อไหมครับเสียงร้องไห้นี่เงียบหายไปเลยเหมือนโดนกดสต็อปยังไงอย่างนั้นพวกเราต่างก็งงกับสิ่งที่เกิดขึ้นมากหลังจากนั้นแฟนพี่สาวก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปหาหลวงพ่อที่เขานับถือแล้วจะขอของป้องกันมาให้คือแฟนพี่สาวเขาเป็นเซลล์ได้ไปมาทั่วประเทศเคยพบเห็นสิ่งแปลกๆมาพอสมควรและก็รู้จักหลวงพ่อที่เก่งๆเยอะเขาสั่งพวกเราอีกว่ากลางคืนพยายามอย่าไปไหนหากได้ยินเสียงหรือเห็นอะไรแปลกๆก็อย่าไปทักให้ทนรอจนกว่าเขาจะไปขอของดีจากหลวงพ่อมาให้แล้วแฟนพี่สาวก็ขอตัวกลับไปหลังจากนั้นไม่ถึงอาทิตย์ตอนกำลังจะนอนน้องสาวก็ปลุกผมกับพี่สาวขึ้นมาแล้วชี้ให้มองบนอดช่องหน้าต่างออกไปสิ่งที่เห็นคือเงาดำๆสองเงาครับสูงประมาณผู้ชายแต่เงานั้นดำมากๆแล้วเจ้าเงาสองเงานั้นมันก็ลอยครับลอยสลับไปสลับมาเหมือนคนวิ่งซิกแซกแต่เร็วมากๆเร็วแบบที่คนปกติไม่มีทางทำได้แน่ๆมันลอยอยู่อย่างนั้นสักพักก่อนจะหายไปต่อหน้าต่อตาพวกเราเลยเหตุการณ์แปลกๆเริ่มเข้ามาอีกเป็นระยะระยะเช่นเวลาพี่สาวอาบน้ำจะรู้สึกเหมือนมีคนแอบมองมีอยู่ครั้งหนึ่งที่พี่สาวกำลังอาบน้ำพอรู้สึกอีกก็รีบเงยหน้ามองที่ช่องลมเห็นเป็นลูกตาคนมองเข้ามาพี่สาวนี่กรี๊ดลั่นบ้านเลยครับยังมีเหตุการณ์เล็กๆน้อยๆอีกประปรายอย่างได้ยินเสียงคนเดินคนคุยกันที่ชั้นล่างตอนกลางคืนหรือน้องสาวตกบันไดโดยที่บอกว่าเหมือนมีคนผลักจากข้างหลังส่วนแม่ก็ได้ยินเสียงคนในห้องครัวเสียงรื้อข้าวของจานชามตกลงมาแตกเองทั้งทั้งที่ไม่มีหนูหรือสัตว์อะไรเข้ามาในบ้านช่วงนั้นเรียกได้ว่าวิตกจริตกันทั้งบ้านไม่รู้เลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวผมกันแน่จนกระทั่งแฟนพี่สาวผมกลับมาพร้อมของดี โปรดติดตามตอนต่อไป Story by คุณเลิฟ เรื่องคนเล่นของตอน2/2ต่อจากตอนที่แล้วจนวันหนึ่งแฟนพี่สาวผมทำงานเสร็จและแวะมาหาที่บ้านพร้อมกับเอาถุงทรายมาให้บอกว่านี่คือทรายเสกของหลวงพ่อที่เขานับถือให้เอาทรายเสกโรยให้ทั่วบ้านรอบบ้านตามบันไดและห้องนอนเพื่อกันสิ่งชั่วร้ายแม่ผมก็ทำตามทันทีครับโรยทั่วบ้านเลยส่วนทรายที่เหลือแม่ก็เอาไปโรยที่พื้นในห้องครัวเพราะแม่ผมต้องเข้าครัวบ่อยในคืนนั้นพวกเราก็นอนกันตามปกติหลับสบายครับไม่มีเสียงอะไรมันบุกวนเลยแม่บอกสงสัยทรายเสกจะได้ผลดีแต่แล้วพอตอนเช้าตื่นลงมาที่ชั้นล่างพวกเราต้องตกใจสุดขีดเพราะพื้นในห้องครัวที่แม่เอาทรายไปโรยไว้มันเป็นรอยเท้าคนเหยียบแล้วลากขาไปกับพื้นลักษณะเหมือนคนขาเสียหรือขาพิการเป็นทางยาวๆจนทรายในห้องครัวเละเทะไปหมดแม่ถึงกับหน้าซีดอย่างเห็นได้ชัดแม่บอกว่าไม่ไหวแล้วไม่รู้ว่ามีอะไรในบ้านอยากจะย้ายออกไปหาบ้านเช่าอยู่สักพักเพราะมันชักเริ่มน่ากลัวขึ้นทุกทีแล้ววันต่อมาหลังจากที่พวกเรากลับจากโรงเรียนแม่บอกหาบ้านเช่าได้แล้วเป็นของเพื่อนแม่เองจะย้ายไปอยู่ที่นั่นสักพักให้พวกเราไปจัดกระเป๋าเอาแต่ของที่จำเป็นถ้ามีอะไรขาดเหลือค่อยกลับมาเอาพวกเราเลยแยกย้ายกันไปเก็บของขณะที่กำลังเก็บของเพลินๆผมก็ได้ยินเสียงพี่สาวร้องกรี๊ดดดอย่างสุดเสียงเลยรีบวิ่งไปดูพร้อมกับน้องสาวและแม่ที่ชั้นล่างผมเห็นพี่สาวนั่งอยู่กลางบ้านนั่งพับเพียบหัวก้มลงไปจนคางชิดหน้าอกผมยาวปิดหน้าปิดตาหมดนั่งนิ่งตัวแข็งอยู่อย่างนั้นไม่ขยับเขยื้อนผมวิ่งไปเขย่าตัวถามว่าเป็นอะไรอะไรมายมกพี่ก็ไม่ตอบจนผมเริ่มกลัวละแม่ก็เข้ามาบีบบีบนวดนวดเขย่าตัวเรียกชื่อพี่สาวแต่พี่ก็ยังคงนั่งแข็งเป็นท่อนไม้น้องสาวก็กลัวจนร้องไห้ผมตั้งสติได้รีบวิ่งไปเรียกลุงข้างบ้านให้ช่วยพาไปส่งโรงพยาบาลลุงแกก็มาช่วยอุ้มพี่สาวขึ้นรถทันทีพี่สาวผมนอนให้น้ำเกลืออยู่โรงพยาบาล3 คืนแต่ไม่มีอะไรตอบสนองเลยหมอให้ความเห็นว่าเส้นเลือดในสมองแตกอาจต้องเจาะคอเพื่อให้อาหารทางสายยางแม่ก็ร้องไห้ขอร้องหมอให้ลองรักษาก่อนแต่หมอก็ไม่รับปากอะไรจนวันรุ่งขึ้นอยู่ๆพี่สาวก็ลืมตาลุกขึ้นมานั่งคุยเหมือนคนปกติบ่นแต่ว่าหิวน้ำหิวข้าวอยากกินกินในตอนนั้นพวกเราดีใจมากเหมือนปาฏิหาริย์ขนาดหมอยังงงว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่อยู่โรงพยาบาลดูอาการอีก2 วันหมอก็อนุญาตให้กลับบ้านได้พวกเราลืมเรื่องบ้านเช่าไปเลยกลับมาอยู่บ้านเดิมแล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรผิดปกติอีกเลยเสียงแปลกๆที่เคยได้ยินก็เงียบไปเหมือนบ้านกลับมาเป็นปกติอีกครั้งแต่ใครจะรู้ว่านั่นคือลางบอกเหตุเหมือนลมสงบก่อนพายุจะมาพี่สาวผมเริ่มเปลี่ยนไปไม่ค่อยพูดจากับใครข้าวปลาก็ไม่ยอมกินวันๆเอาแต่นอนผมกลับจากโรงเรียนมายังเห็นพี่สาวนอนอยู่เลยแกนอนทั้งวันครับแฟนพี่สาวมาหาก็ไม่คุยด้วยแถมไล่กลับอีกทั้งทั้งที่ไม่เคยเป็นมาก่อนจนผมแม่ผมแฟนพี่สาวเริ่มมาปรึกษากันแม่บอกอยากพาพี่สาวไปให้หลวงพ่อที่ให้ทรายเสกมาดูว่าเป็นอะไรหรือเปล่าแม่ว่ามันแปลกๆแต่จะบอกตรงๆพี่สาวคงไม่ไปแน่ขนาดผมชวนไปห้างปกติพี่สาวจะไปทุกครั้งแต่พักหลังไม่ไปเลยแค่จะเดินออกจากบ้านยังไม่เดินเลยแม่เลยวางแผนไปซื้อยาอุ่นหลับมาผสมใส่น้ำหวานให้พี่สาวดื่มพอพี่หลับก็อุ้มขึ้นรถไปหาหลวงพ่อเลยพอถึงวัดหลวงพ่อพี่สาวก็เหมือนจะได้สติแกเริ่มโวยวายดิ้นในรถถีบคนไปทั่วผมยังโดนถีบเข้าหน้ามึนไปเลยกว่าจะถึงกุฏิหลวงพ่อเล่นเอาสะบักสะบอมพอดีแฟนพี่สาวตัวใหญ่เขาจับอยู่เลยรีบอุ้มเข้าไปในกุฏิเลยพวกลูกศิษย์3 คนรีบวิ่งเข้ามาช่วยกันจับพี่สาวไว้ไม่น่าเชื่อว่าพี่สาวตัวก็ผอมๆจะดิ้นแรงมากถีบผู้ชายตัวโตๆกระเด็นหลวงพ่อเห็นท่านคงรู้ว่าเป็นอะไร ท่านลุกมาเลยหยิบขันน้ำมนต์มาราดหัวพี่สาวจนเปียกชุ่มพี่สาวก็ร้องกรีดกรีดไม้ยมกไม้ยมกก่อนจะสงบลงหลวงพ่อรีบนั่งสมาธิแล้วบอกว่าพี่สาวผมโดนของแรงมากแถมมีถึง4ตนมันเริ่มกินตัวแล้วหากมาช้ากว่านี้ตายแน่นอนหลวงพ่อสั่งให้ลูกศิษย์จับพี่สาวผมนอนลงกับพื้นเอาสายสิญจน์พันมือพันเท้าไว้แล้วท่านก็เริ่มสวดมนต์ในบทที่ไม่คุ้นหูแต่เชื่อไหมครับขณะที่ท่านกำลังสวดลมนี่มาจากไหนก็ไม่รู้อย่างกับพายุหมุนลูกย่อมย่อมพัดอยู่หน้ากุฏิพัดหน้าต่างตีกันเสียงดังฝุ่นฟุ้งกระจายเข้ามาหมาในวัดหอนกันเป็นทอดทอดเล่าไปยังขนลุกไปอยู่เลยสักพักพอลมเริ่มสงบหลวงพ่อท่านก็ลุกขึ้นแล้วหยิบมีดคล้ายๆมีดหมอขนาดใหญ่แล้วเดินไปหน้ากุฏิพร้อมกับพูดว่ามาทางไหนไปทางนั้นอย่ามารังแกกันไม่งั้นจะเอามีดฟันไม่ให้ได้ไปผุดไปเกิดผมก็พยายามมองว่าท่านพูดอยู่กับใครแต่ก็มองไม่เห็นแล้วหลวงพ่อก็กลับมานั่งที่เดิมและบอกกับแม่ว่าไล่ของไม่ดีออกจากตัวไปหมดแล้วแต่หลังจากนี้ต้องอาบน้ำมนต์ให้ครบ7 วันเดี๋ยวหลวงพ่อจะทำน้ำมนต์ไปให้อาบเองที่บ้านแล้วท่านก็ให้ทรายเสกมาอีกถุงใหญ่ท่านบอกให้ทำเหมือนเดิมโรยให้ทั่วบ้านซัดไปให้ทั่วบริเวณไม่ต้องกลัวอะไรทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าทุกอย่างจะปกติหรือถ้าใครมีอาการอะไรแปลกๆก็รีบพามาหาหลวงพ่อโดยด่วนพวกเราลาหลวงพ่อกลับมาบ้านและทำตามที่หลวงพ่อแนะนำอยู่เป็นเดือนช่วงนั้นที่บ้านนี่เต็มไปด้วยทรายอย่างกับบ้านเพิ่งสร้างใหม่ส่วนพี่สาวก็เริ่มกลับมาเป็นปกติกินได้พูดจารู้เรื่องดีผิวพรรณดูเปล่งปลั่งแม่ถามว่ารู้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างพี่สาวบอกไม่รู้อะไรเลยเหมือนหลับแล้วฝันไปเรื่อยไม่อยากตื่นแต่แม่ก็ไม่ได้เล่ารายละเอียดให้ฟังกลัวว่าพี่สาวจะคิดมากหลังจากนั้นครอบครัวผมก็มันไปกราบหลวงพ่อท่านทุกอาทิตย์แล้วก็ทำบุญบ้านครั้งใหญ่ทุกอย่างก็สงบดีมาจนถึงทุกวันนี้ครับสรุปแล้วคือป้าผมนั่นแหละที่ทำของใส่พอหลังจากเหตุการณ์นี้จบไปป้าผมก็โผล่มาหาแม่แกสมสารมาในสภาพคนหมดตัวลูกผัวทิ้งหมดเพราะแกเอาเงินมรดกที่ได้ไปผลาญกับการพนันแกมาหาแม่ผมมาขออยู่ด้วยแม่ผมไม่ได้ให้อยู่ที่บ้านด้วยหรอกครับแต่แม่ก็ยังใจดีไปเช่าบ้านเล็กๆอยู่ไม่ไกลจากบ้านผมให้แถมยังออกค่าเช่าให้อีกต่างหาก Story by คุณเลิฟ